ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อหวันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่6ตุลาคม68ลาวพัฒนาออก171 739ครับเลขล่างก็ออก17เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อวันงวดที่ผ่านมาก็หลุดได้พี่น้อง นี่นะครับ วันจันทร์ที่6ตุลาคม2568ลาวพัฒนาพ่อวัน บนล่างวิ่งลูด4กับ5เน้นที่5เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้หลุดฮอดเลขวิ่งนะพี่น้องเด้อ ครับ จับคู่กะหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับเนาะบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อเพิ่นก็ส่งมาแล้วพี่น้อง ครับก็แต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาพ่อวันนะครับ ครับลาวพัฒนาพ่อวัน ครับบนล่าง วิ่งลูด9กับ0นะครับ ครับ9กับ0เน้นที่9ได้พี่น้อง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง94 95 91นะครับ นี่คือหลักเก่าเนาะพี่น้อง ครับหลักศูนย์ 04 05 01นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง94 95นะครับ ครับหลักศูนย์มาเก่าน้ำได้พี่น้องเด้อ04 05เนาะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งเลข3ตัวพี่น้อง 8 9 4 895นะครับ ครับพอมันเป็น895ได้พี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาหลักเก้าหลักศูนย์เลข4 6หางเนาะพี่น้อง ครับ แต้มก็ใช้เบิ่งก่อนได้พี่น้องเด้อพอเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนาวิ่งรูด9กับ0เน้นที่9พี่น้อง94 95 91 04 05 01ครับ894 895เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อหวันพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม